ท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีค่ะลุงตู่นั่นเองวันนี้ก็ยังมีภารกิจนะคะ10 กรกฎาคมค่ะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีตรวจสอบความพร้อมก่อนทดสอบการเดินรถนี่น้องนมเย็นค่ะ
อืม
นี่โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะช่วงแครายมีนบุรี
เป็นเส้นที่ยาวมาก
ท่านก็จะ ใช่นี่ไปแจ้งวัฒนะไปนู่นเลยนะท่านจะร่วมทดสอบการเดินรถค่ะนะโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูนะวันนี้นะ ก็ติดตามกันได้ค่ะนี่เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องนมเย็นนี่ก็ออกมาทดสอบวิ่งนี่ผ่านกระทรวงยุติธรรมเส้นแจ้งวัฒนะ
นี่แถว เส้นแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการโอ้ยสัก่ทีเถอะนี่ผมผ่านเส้นใต้นั้นมาทีเราก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเริ่มแบบ
ใช ค่ะ
อันนี้รื้อแล้วรื้อเรื่องผิวจราจรแล้วทำให้แบบกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
นี่ค่ะทดสอบวิ่งของน้องนมเย็นนะคะ
ครับ
เข้าหลักสี่ โอ้สะดวกมากเนาะนะคะหลังจากก่อนหน้านี้น้องเก๊กฮวยก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะเริ่มเก็บค่าโดยสารแล้วนะนั่นนะคะ
ใช่ยาวทั้งหมด 34.5 กิโลเมตรนะครับแครายมีนบุรี
ค่ะ น้องเก๊กฮวยนะคะตอนนี้ก็ ราบรื่นค่ะประชาชนได้ประโยชน์เยอะเลยนะคะ
และกิจกรรมการงานที่จะต้องมีการเดินหน้าสานต่อนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับ เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องของแผนพัฒนาท่าเรือสำราญขนาดใหญ่เดินหน้าขับเคลื่อนพัฒนาโครงข่ายคมนาคมประเทศนะครับคืบหน้าไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ใกล้ความจริงแล้วนะครับคาดว่าจะเปิดใช้งานปี 2571 นะครับเส้นทาง ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเพื่อยกระดับ ทางท่องที่การท่องเที่ยวทางน้ำให้มีคุณภาพมาตรฐานสากลครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องการท่องเที่ยวแล้วนะมาดูเรื่องของ ปัจจัยขั้นพื้นฐานเรื่องของน้ำค่ะก็ต้องมีการบริหารจัดการนะไม่ว่าหน้าแล้งหรือว่าหน้าฝนน้ำท่วมมาเยอะก็ต้องมีการบริหารจัดการนะคะท่านนายกติดตามค่ะการประเมินสถานการณ์น้ำประเทศวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมน้ำแล้งล่วงหน้า6
ใช่
เดือนตามปริมาณฝนคาดการณ์วันแบบขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์เพื่อเตรียมพร้อมรับมือได้อย่างทันท่วงทีนะนี่คือภารกิจที่ทำต่อเนื่องนะคะ นี่เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่เลย
เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องบริหารจัดการเพราะมีการวิเคราะห์กันว่าบางช่วงบางเดือนเนี่ยอาจจะทำให้เห็นว่าฝนเนี่ยตกในพื้นที่ที่ไม่ตรงเขื่อนอย่างเขื่อนเนี่ยมันก็จะเลยไปตรงอื่นอยู่เรื่อย
ใช่ ค่ะ กักเก็บน้ำไม่ได้หน้าแล้งก็จะลำบากกันนะค่ะ
ใช่ นะฮะ ส่วนหน้าฝนก็คือจะท่วมเลยในแต่ละพื้นที่นะครับสีหน้าแววตาหนักแน่นจริงใจ
ค่ะ
ทะลุทะลวงเลยนะเห็นไหม
ใช่ สิ่งที่ทำมาแล้วโครงการใหญ่ๆ ให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่น แล้วก็ออกดอกออกผลนะคะ เพราะว่านักลงทุนหลายภาคส่วนแล้วค่ะ ทั้งการท่องเที่ยวก็มารวมไปถึงยานยนต์ไฟฟ้านะคะ แบตเตอรี่ รถยนต์ไฟฟ้านี่มาแรงมาก
โอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่ลุงตู่เนี่ยปูทางเอาไว้ดูจากยอด
ค่ะ
ของการสั่งซื้อรถไฟฟ้าของผู้คนในแต่ละเดือนเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเนต้าก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมที่แรกก็สูสีกับค่าย
ค่ะ
BYD แล้วล่าสุดมีการประกาศแผนมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีการรับมือกันเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของรถไฟฟ้าเลยเพราะตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่400
ค่ะ ใช่
450ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 450 กิโลเมตรต่อการชาร์จ
อืม
1 ครั้ง แต่เอาเข้าจริงมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
380 ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
ล่าสุด BYD ประกาศความพร้อมเร่งเครื่องผลิตรถยนต์จากโรงงานประเทศไทยช่วงกลางปีหน้าครับเพื่อรองรับตลาดรถในประเทศรวมถึงส่งออกด้วย แล้วล่าสุดมีการประกาศว่าจะไปจับมือกับทาง Charge Management เปลี่ยนสถานีชาร์จทั้งหมดนะเป็นอะไรนะเป็น River Charger นะใน
อืม
1,100 หัว
ค่ะ
ประกาศมั่นใจด้วยว่ารุ่น Atto 3 และ Dolphin ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยขายทั้งปีจะอยู่ที่ 50,000 คัน
ค่ะ แล้วก็โรงงานแห่งนี้ผลิตรถไฟฟ้า 100% นะคะ แล้วก็ Plug-in Hybrid ของ BYD ก็ตั้งอยู่พื้นที่ 600 ไร่ค่ะ ในนิคมอุตสาหกรรมระยอง 36 นี่
อยู่ใน
ซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมลำดับที่
EEC
11 ด้วยนะคะ นอกจาก BYD แล้วค่ะ ล่าสุดสำนักข่าวซินหัวนะคะ รายงานบอกว่า SVOLT ผู้ผลิตแบตเตอรี่ของจีน จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โรงงานแบตเตอรี่โมดูลแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เป้าหมายก็คือเข้าถึงตลาดยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของภูมิภาค นี่คือการมาลงทุนของต่างชาติเขาเห็นความ มีความมั่นใจแล้วก็เห็นศักยภาพการส่งเสริม
ก็ใช่แล้วรัฐบาลเองเนี่ยนะก็อนุมัติ จากคณะกรรมการ BOI นะครับส่งเสริมการลงทุนโครงการขนาดใหญ่โดยเฉพาะกิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่นะครับที่เป็นแบบ
ค่ะ
EV 100% แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าแบบที่เรียกว่าเป็น Plug-in Hybrid นะครับด้วยกำลังการผลิต 150,000 คันต่อปีเพื่อขายในประเทศแล้วเราจะเห็นแนวโน้มในขณะนี้ว่ามีความต้องการมากขึ้นนะครับ
ค่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวนะคะของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชารวมไปถึงภาคเอกชนด้วยที่เล็งประเทศไทยนะเป็นฐานการผลิตนะ
เมื่อวานนี้งาน Fast Auto Show Thailand and EV Expo ก็จบลงไปด้วยดีนะครับเดี๋ยวเรารอยอดของณเดชน์ก่อนอาจารย์พัฒนาเดชนะสรุปมาว่าเมื่อวานนี้มียอดจองรถรวมถึงรถที่ใช้แล้วเนี่ยมากน้อยขนาดไหนรวมถึงผู้คนที่เข้าร่วมงานเพราะว่าเท่าที่รู้มาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนไปไบเทคกัน
เรื่องยาง วัน สุดท้ายเมื่อวานนี้ ค่ะ
แน่นอยู่เหมือนกันนะคึกคักเลยนะ
ค่ะคือประชากร 70 ล้านคนอยู่ที่ไบเทคบางนาประมาณ 40 ล้านคน
เฮ้ยไปเวอร์ไปเนี่ยแล้วขึ้นดูนะผมไปดูครั้งแรกเลยนะเนี่ยไปที่ไบเทคเนี่ย
ค่ะ คุณได้ทดลองขับไหมคุณวุฒินันท์
ดอลฟินผมไปนั่งมา
อ๋อไปนั่ง
ไม่ได้ไป test drive เขามีสนามให้
ค่ะ
test drive ด้วยนะแต่ก็ไม่กล้ากลัวไม่
เป็นไงหล่อไหมรู้สึกหล่อขึ้นมาไหมแค่ได้นั่งนี่รู้สึกหล่อขึ้นมาไหม
อ่ะ โอ้โหเหมือนเข้าไปเหมือนความรู้สึกแบบยุโรปเลยนะข้างในนะภายในนะแต่ว่าการขับขี่แบบไม่น่าเชื่อประหยัดจริงๆเลยนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เอาโอเคหลายคนมองไม่มั่นใจเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของอะไรนะ
ค่ะ
ค่าประกันแบตเตอรี่ปีนึงมันสูงไหม
อืม
2-3 หมื่นนะครับแต่ถ้าเรียกความคุ้มค่าแล้วการใช้งานแล้วท่านจะลืมเลยรถน้ำมันท่านจะลืมเลยเอางี้ดีกว่า
ช่วยประหยัดได้เยอะแล้วตอนนี้สถานีชาร์จนี่ก็เริ่มกระจายหลายจุดแล้วด้วย
ถ้าใครไม่ได้ไปไหนไกลๆนะฮะก็ชาร์จบ้านอ่ะได้
ค่ะ โอ้น่าสนใจ
นี่เทสลาก็มี
เดี๋ยวรอยอดสรุปงานของณเดชน์เนาะนะคะ
ใช่